ค่ะสวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาสอนเทคนิคการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบของดอกไม้แบบใหม่อีกแบบนะคะ หรือเราจะพับเป็นดอกไม้นะคะ ไว้ใช้สำหรับติดเสื้อนะคะ งานบุญก็ได้นะคะ ลักษณะที่เราพับสำเร็จรูปก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะเตรียมวัสดุอุปกรณ์ในการพับนะคะ ค่ะวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะนำมาพับ ในรูปแบบของดอกไม้นะคะ ก็จะมีริบบิ้นจำนวนสี่เส้นนะคะ ซึ่งมีความยาวเส้นละสามสิบเซนติเมตรนะคะ แล้วเราก็จะพับครึ่งเป็น หนึ่งในสามส่วนนะคะ ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะเตรียมริบบิ้นอีกสีหนึ่งนะคะ ที่มีสีตรงข้ามกันค่ะ ยาวประมาณสิบ สิบเซนติเมตรนะคะ ไว้ใช้สำหรับทำกลีบดอกนะคะ แล้วเราก็จะเตรียมเกสรตรงกลางค่ะ ไว้ใช้สำหรับ ปักตรงกลางดอกไม้นะคะ แล้วเราก็จะเตรียม กลีบใบนะคะ ตามที่เราต้องการค่ะ ไว้แปะด้านหลังดอกไม้นะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะเริ่มพับเลยนะคะ เราก็จะหยิบริบบิ้นจำนวนสี่เส้นนะคะ ซึ่งมีความยาวเส้นละ สามสิบเซนติเมตรนะคะ แยกออกจากกันนะคะ เราจะหยิบเส้นที่มีด้านสั้นขึ้นด้านบนนะคะ โดยขั้นตอนแรกเราก็จะทำฐานสี่ค่ะ เราก็หยิบเส้นที่หนึ่งขึ้นมาตามด้วยเส้นที่สองประกบกับเส้นที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ตามด้วยเส้นที่สามประกบกับเส้นที่สองค่ะ แล้วก็ตามด้วยเส้นที่สี่นะคะ เราก็จะสอดนะคะคล้องเข้าไปในเส้นที่หนึ่งแล้วก็คล้องเส้นที่สามจากนั้นเราค่อยๆดึงเข้าหากัน เราก็จะได้ฐานสี่นะคะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ ถ้าเราจะทำเหรียญโปรยทานเราก็นำเงินมาวางไว้ได้เลยค่ะ แต่ถ้าเราจะทำดอกไม้นะคะ เราก็จะพับเส้นที่อยู่ด้านบนนะคะ ไล่ไปนะคะ จนครบนะคะ ประกบกันครบสี่เส้นนะคะ และเส้นที่สี่เราก็จะสอดไขว้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นเราก็จะกลับด้านนะคะ ค่ะ เมื่อเรากลับด้านมาแล้วนะคะ เราจะหยิบเส้นที่มี ด้านสั้นนะคะ พับ นะคะ ประกบขึ้นด้านบน แล้วก็ไล่มาทางด้านซ้ายมือ ประกบกันแล้วก็สอดเก็บนะคะ แล้วก็เส้นด้านบนนะคะ ประกบลงมาด้านล่าง แล้วก็สอดเก็บ นะคะ แล้วก็เส้นทางด้านขวามือนะคะ ประกบแล้วก็สอดเก็บประมาณนี้ค่ะ จากนั้นขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะกลับด้านค่ะ เมื่อเรากลับด้านมาแล้วนะคะ เราก็จะทำกลีบรอบข้างนะคะ ลักษณะของกลีบก็จะประมาณนี้ค่ะ ซึ่งเราอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ โดยเราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะ ม้วน ปลายโค้งเข้าหาด้านในประมาณนี้ค่ะ แล้วก็สอดนะคะ ก็จะได้ลักษณะ รูปสามเหลี่ยมประมาณนี้ค่ะ ค่ะเส้นที่สองเราจะไล่ไปทางขวามือแล้วก็หยิบ ม้วนโค้งเข้าหาด้านในแล้วก็สอดเก็บในเส้นนั้นนะคะบนเส้นนั้น โอเคค่ะเส้นที่สามเราก็จะไล่ไปทางขวามือเหมือนเดิมค่ะ เราก็จะม้วนโค้งเข้าไปด้านในแล้วก็สอดเก็บบนเส้นนั้นนะคะลักษณะของเส้นริบบิ้นจะอยู่ตรงกลางนะคะ เส้นที่สี่ก็เหมือนกันค่ะเราก็จะม้วนโค้งเข้าหาด้านในแล้วก็จะสอดเก็บบนเส้นนั้นนะคะก็จะได้ลักษณะประมาณนี้ค่ะโอเคค่ะเมื่อเราสอดกลีบจนครบสี่ด้านแล้วนะคะเราก็จะทำ ฐานนะคะด้านในนะคะ โดยเราก็จะหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งหรือเลือกเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมาก่อนค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะม้วนนะคะ ม้วนโค้งใช้ปลายนะคะโค้งเข้าหาด้านในประมาณนี้ค่ะแล้วก็สอดเก็บ นะคะใต้ฐานในช่องถัดไปนะคะ ก็จะได้ในรูปแบบกึ่งกลางสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ เส้นที่สองเราจะไล่ไปทางขวามือนะคะหยิบริบบิ้นขึ้นมาค่ะแล้วก็ใช้ปลายม้วนโค้งเข้าด้านในแล้วก็สอดเก็บในช่องถัดไปนะคะแล้วเราค่อยๆดึงเราก็จะได้ในรูปแบบลักษณะฐานตรงกลางเป็นรูปสามเหลี่ยม โอเคค่ะเราก็จะไล่วนทำจนครบสี่ด้านเลยนะคะ โอเคค่ะเมื่อเราไล่ทำครบสี่ด้านแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำ เกสรด้านในนะคะโดยเราจะหยิบริบบิ้นที่เป็นสีที่เราเตรียมไว้ค่ะจากนั้นริบบิ้นที่เราเตรียมไว้จะเป็นกากเพชรนะคะเราจะนำในส่วนที่เป็นกากเพชรลงด้านล่างนะคะเราก็จะสอดปลายแหลมเข้าไปใต้เส้นหรือกลีบนั้นนะคะก็จะโผล่ออกมาประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะม้วนนะคะกลีบนะคะ ออกไปด้านนอกนะคะประมาณนี้ค่ะแล้วก็ม้วนโค้งให้เป็นรูปทรงกรวยนะคะแล้วก็สอดใต้ นะคะกลีบนั้นก็จะโผล่ตรงข้ามประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะเส้นที่สองเราก็จะม้วนนะคะไล่ไปทางด้านขวามือนะคะสอดเหมือนเดิมค่ะ นะคะ ค่ะ แล้วก็ม้วนออกไปด้านนอกนะคะ แล้วก็ม้วนเป็นรูปทรงกรวยแล้วก็สอดเก็บใต้ฐานนั้นนะคะแล้วก็จะโผล่ช่องตรงข้ามนะคะ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะเราก็จะไล่วนทำซ้ำไปจนครบสี่ด้านนะคะ ค่ะเมื่อเราทำกลีบนะคะด้านในนะคะจนครบสี่ด้านแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จัดนะคะแต่ละด้านเข้าหากลีบนะคะ ก็จะได้ลักษณะตามภาพประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะและขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะทำกลีบรอบข้างอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะลักษณะของกลีบรอบข้างก็จะประมาณนี้ค่ะ โดยเราจะเลือกเส้นที่มีความยาวนะคะ เส้นใดก่อนก็ได้ค่ะเราจะม้วนเข้ามาด้านในประมาณนี้ค่ะแล้วก็ใช้ปลายม้วนโค้งเข้าด้านใน นะคะลักษณะประมาณนี้ค่ะเราก็สอดกลีบนะคะใต้ฐานกลีบช่องถัดไปนะคะ ประมาณนี้ค่ะ และกลีบที่สองเราก็จะไล่ไปทางขวามือนะคะก็ม้วนริบบิ้นเข้ามาด้านในแล้วก็ม้วนโค้งเข้าด้านในอีกรอบหนึ่งแล้วก็สอดกลีบในช่องถัดไป โอเคค่ะเราก็จะไล่ นะคะวนทำจนครบสี่กลีบเลยนะคะ ค่ะ เมื่อเราทำกลีบจนครบสี่ด้านแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะตัด ริบบิ้นในส่วนที่เหลือออก นะคะ ค่ะ เราจะใช้กรรไกรแบบธรรมดาหรือกรรไกรหยักก็ได้นะคะ แล้วเราก็จะตัดแต่ละด้านออกนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ไล่วนตัดจนครบสี่ด้านเลยนะคะ ค่ะ เมื่อเราตัดจนครบสี่ด้านแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำเกสรที่เราเตรียมไว้ค่ะ มาแปะตรงกลางเหมือนตามตัวอย่างนะคะ ก่อนที่เราจะแปะนะคะ เราก็จะไปติดกาวนะ กาวร้อนก่อนนะคะ ค่ะ เราก็จะนำเกสรนะคะ ไปติดกาวร้อนนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็นำมาแปะตรงกลาง นะคะ ของดอกไม้นะคะ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำกลีบใบนะคะมาแปะด้านหลัง นะคะ ประมาณนี้ค่ะ เราก็ไปติดกาวร้อนก่อนนะคะ ค่ะ เมื่อเราติดกาวร้อนแล้วนะคะ เราก็จะนำไปแปะด้านหลังนะคะ ของดอกไม้ที่เราพับแล้วนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เราก็จะได้เทคนิคในการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบของดอกไม้แบบใหม่อีกหนึ่งแบบ หรือเราจะทำเป็นเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่ก็ได้นะคะ โอเคค่ะ เมื่อเพื่อนๆคนใดเข้ามาชมคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตาม ขอบคุณค่ะ